โอ้หมานครับพี่น้องมื้อนี้ หลังแรกแหกหมานเลยครับผม นี่ อ๋อหลังแรกแหกหมานครับพี่น้อง โอนต้นครับโอนต้น ช่วงนี้ก็สิใส่แต่ดักกุ้งเลยเด้อครับผมเพราะว่ากุ้งมันขายง่ายนะครับ ไปส่งให้เขาโลดครับผมถ้าใส่หม้องมันขายยากปลานะครับพวกปลาขาวกุ้งนี่มันขายง่ายครับดักแต่กุ้งแล้วครับผมช่วงนี้ มาครับรุ่นกำลังที่เจ็ดครับผม อู้หลังที่เจ็ดก็หลายครับพี่น้อง ใส่ปลาเกษตรมองเก้านี่แหละครับแต่ว่าหลายครับผม หลายคือเก่าครับผม มันมันคือเก่าครับ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุสุขคนคือเก่าครับผม มื้อนี้มายามดักกุ้งคือเก่าครับผม จักสิหมานบ่หมานเนาะครับใส่ทั้งหมายเก่าและหมายใหม่ครับผมเพราะว่าที่ใส่หมายใหม่เบิดบ่มี บอนสิใส่ครับผมมาใส่หมายเก่าแน่หมายใหม่นะครับผมหมายเก่าเสาหาหลังหมายใหม่หาหลังครับผม ไปครับพ่อแม่พี่น้องไปลุ้นไปชมกันครับผม ก่อนจะไปลุ้นไปชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่ส่วนเหยื่อที่ใส่กับเป็นอาหารปลาดุกผสมลำอ่อนคือเก่าแหละครับผม ไปครับพ่อแม่พี่น้องไปลุ้นไปชมกันครับผมมื้อนี้ว่าสิหมานบ่หมานครับ นะครับมาลุ้นมาชมกันหลังแรกครับผม ว่าสิหมานบ่หมานครับมื้อนี้ ยังแต่เช้าเด้อครับพี่น้องมันมืดแน่ครับผม โอ้หมานครับพี่น้องมื้อนี้ หลังแรกแหกหมานเลยครับผม นี่ อ๋อหลังแรกแหกหมานครับพี่น้อง โอนต้นครับโอนต้น หลังแรกแหกหมานครับผมหมานแล้วครับไปครับรุ่นกันหลังที่สองครับผมหลังแรกก็แหกหมานนะครับมื้อนี้ นะครับรุ่นกันหลังที่สองครับผม สีหมานคือหลังแรกครับ อุ้ยหลังนี่ก็หมานคือกันครับผม หลังที่สองก็หมานครับผมมือนี่หมานหมานครับหมานแต่บ่ สำหลังแรกครับผม ไปครับรุ่นหลังต่อไปครับผม มาครับรุ่นกันหลังที่สามครับผม อู้หลังที่สามกับมานพี่น้อง อู้มือนี่เข่าหลายครับมือนี่ มือนี่เข่าดีอยู่ครับ หลังที่สามกับมานครับผม หลังที่สามก็โอนต้นครับ โอนต้นครับผมมือนี่ ไปครับรุ่นกันหลังที่สี่ครับผม เข้ามารับชมกระผากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อครับผม ไปครับ รุ่นกันหลังที่สี่ นะครับหลังที่สี่ครับผม ที่หมานบ่ครับย่านสามหลังหมานหมดสามเลยครับ โอ้หลังที่สี่นี่ประมาณครับพี่น้อง หลังที่สี่ประมาณครับ หลังที่สี่ประมาณเลยครับผม มาหน่อยเดียวครับ ไปครับ รุ่นกันหลังที่หาครับผม มาครับหลังที่หาครับผม เราจะไปจะได้หลังที่หาครับ โอ้น้ำน้ำพี่น้อง โอ้หลังที่หาก็มีครับผม จะมีบ่หลายครับ มีบ่หลายวันไหนครับแต่ว่ามีอยู่ครับผม สำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับไป รุ่นกันหลังที่หกครับผม มาครับหลังที่หกครับผม สิมานี่บ่ครับหลังที่หกนี่ครับ ของของพี่น้อง อู้หลังที่หกกับมานอยู่ครับ หลังที่หกกับมานครับพี่น้อง นี่หลังที่หกกระหมานครับผม หลังที่หกกระหมานครับ ไปครับรุ่นกันต่อ หลังที่เจ็ดครับผม มาครับรุ่นกันหลังที่เจ็ดครับผม ช่วงนี้ก็จะใช้แต่ดักกุ้งเลยเด้อครับผมเพราะว่ากุ้งมันขายง่ายนะครับ ไปส่งให้เขาโลดครับผมถ้าใส่หม้องมันขายยากปลานะครับพวกปลาขาวกุ้งนี่มันขายง่ายครับดักแต่กุ้งแล้วครับผมช่วงนี้ มาครับรุ่นกำลังที่เจ็ดครับผม อู้หลังที่เจ็ดก็หลายครับพี่น้อง ใส่ปลาเกษตรหมองเก้านี่แหละครับแต่ว่าหลายครับผม หลายคือเก่าครับผม มันหมานคือเก่าครับหมานครับผม ไปครับ รุ่นกำลังที่แปด มาครับพี่น้องรุ่นกำลังที่แปดครับผม อู้หลังที่แปดก็มีคือกันครับ แต่บ่ค่อยหลายปานไหน บ่ค่อยหลายก็ถือว่ามีอยู่ครับผม นี่ มีอยู่ครับ หลังที่แปดครับ ไปครับหลุดกันต่อหลังที่เก้าหมานอยู่ครับผมมือนี่ นะครับหลังที่เก้าครับผม โอ้หลังที่เก้า งูเขาอีกแล้วครับพี่น้อง กุ้งกับเขาครับ งูกับเขาครับพี่น้อง โอ้ยงูเขาอีกแล้วครับ กุ้งก็มีครับ ไปครับรุ่นหลังต่อไปครับผม งูเขาอีกแล้วครับมือนี้มือว่านี่ก็เขามือนี่ก็เขาครับผม หลังที่สิบครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังที่สิบครับ มีหมานบ่ครับผม ที่เขาหลายบ่ อู้หลังที่สิบก็หลายครับพี่น้อง หลังที่สิบก็หลายครับผม หลังที่สิบก็หลายครับพี่น้องหมานอยู่ครับมือนี่หมานอยู่ครับผมไปครับรุ่นกันต่อ หลังที่สิบเอ็ดครับ มาครับหลังที่สิบเอ็ดครับผม โอ้หลังที่สิบเอ็ดก็มีคือกันครับพี่น้อง เมื่อนี้มานทุกหลังครับผม มีคือกันครับผม เมื่อนี้มานทุกหลังครับ หลังที่สิบเอ็ดไปลุ้นกันหลังที่สิบสองครับ หลังที่สิบสองครับพี่น้อง โอ้หลังที่สิบสองนี่แห้งหลายครับพี่น้องโอนโตนเลยครับผม โอนโตนเลยครับผมนี่ครับ โอนโตนเลยครับผมนี่ นี่ โอนต้นคือเก่าครับผมโอนต้นคือเก่า โอนต้นครับผมมือนี่ ไปครับลุ้นกันต่อหลังที่สิบสามครับผม หลังที่สิบสามครับ ที่โอนโต้นเดี๋ยวบ่ครับพี่น้อง โอ้ยโอนต้นคือเก่าครับผม โอนต้นคือเก่าครับ นี่ โอนต้นคือเก่าครับพี่น้องหมานครับผม ไปครับลุ้นหลังต่อไปครับผม หลังที่สิบสี่ครับผม ใส่สามสิบหลังคือเก่าแล้วครับลุ้นกันยาวๆคือเก่าครับผม หลังที่สิบสี่ อู้หลังที่สิบสี่ก็มีครับผม แต่บอกโอนต้นปานไหนครับมีอยู่ครับ มีแต่บอกคอยโอนต้นครับหลังนี่ มีแต่บอกโอนต้นครับ นี่ครับผม ไปครับ ลุ้นกันหลังที่สิบห้าหลังต่อไปครับผม หลังที่สิบห้าครับ โอ้งูเข่าไปแล้วพี่น้อง งูเข่าอีกแล้วครับ กุ้งกับหมานครับผมแต่งูเข่าอีกแล้วครับนี่ ไปครับลุ้นหลังต่อไปครับผมโอ้ ผมก็ยังหยานงูอยู่ครับ ยังเข่ามาอยู่ ไปลุ้นหลังต่อไปครับผม ลุ้นกันต่อหลังที่สิบหกครับ ผม คุณหมานอยู่บ่หลังที่สิบหกเสียงโตบ่ครับ นี่คือกันครับผม แต่บ่ค่อยอ่อนต้นครับ อืม มีคือกันครับผมแต่บ่อ่อนต้นปานไหน ไปครับหลุดหลุดกันโตครับผม หลังที่สิบเจ็ดครับผม โอ้หลังที่สิบเจ็ดกับโอนต้นคือกันครับ โอนต้นอยู่ครับผม นี่ หลังที่สิบเจ็ดโอนต้นคือกันครับ หมาอยู่ครับผม หลังที่สิบเจ็ด ไปครับพี่น้องลุ้นกันหลังที่สิบแปดครับผม หลังที่สิบแปด ที่หมานมาเนาะหลังที่สิบแปด คือแน่บ่เห็นกุ้งอยู่ โอ้หมานคือกันครับพี่น้อง หลังที่สิบแปดกับหมานคือกันครับผม นี่ นี่คือกันครับผม หลังที่สิบแปด ไปครับลุ้นกันต่อหลังที่สิบเก้าครับ หลังที่สิบเก้าครับ มาลุ้นหลังที่สิบเก้าครับผม หลังที่สิบเก้าก็มีอยู่ครับ แต่บ่หลายปานไหนครับผม หลังที่สิบเก้า ไปครับลุ้นกันต่อหลังที่เก้าครับ หลังที่เก้าครับ มาลุ้นกันหลังที่เก้าสิหมานบ่หลังที่เก้านี่ครับผม มีอยู่ครับแต่บ่ค่อยหลาย โอ้บ่หลายปานไหนครับพี่น้อง บ่ค่อยหลายหลังที่เก้าครับ ไปครับลุ้นกันต่อหลังที่สิบเอ็ดครับผม นะครับ หลังที่สิบเอ็ดครับผม มาบ่หลังที่สิบเอ็ด โอ้หลังที่สิบเอ็ดนี่ก็อ้นโต้นอยู่ครับผม มีอยู่ครับ โอ้ อ้นโต้นอยู่ครับผม ไปครับหลุนหลังต่อไปครับผม หลังที่สองครับพี่น้อง หลังที่สองก็มีอยู่ครับ แต่บ่ค่อยอ่อนโต้หลังที่สอง มีคือกันครับผมนี่ ไปครับลุ้นกันต่อหลังที่เจ้าสามครับผม มาครับหลังที่เจ้าสาม หลังที่เช่าสามกับมีคือเก่าครับผม แต่บ่ค่อยหลายครับ หลังที่เช่าสามครับผม ไปครับ ยังอีกสองหลังอยู่หนองเก่านี่ครับ ไปเบิ้งอยู่ไม้มาอีกหาหลังครับผม หลังที่เช่าสี่ครับผม เป็นตัวไหนเนาะหลังที่เช่าสี่ หลังที่สี่ก็มีคือกันครับผม มีคือกันครับ ไม่ค่อยหลายปานไหนแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมไปครับลุ้นกันอีก นี่อีกหลังเดียวอยู่หนองนี่ครับผม หลังที่เศร้าหาครับผม มาลุ้นกันอยู่หนองนี่เรือหลังเดียวแหละครับหลังที่เศร้าหา โอ้มีอยู่ครับพี่น้อง มีอยู่ครับแต่บ่ค่อยหลายครับผม ก็ถือว่ามีอยู่ครับสำนี่ โอเคเลยครับผมสำนี่ก็ได้ ไปครับ ไปลุ้นกันอยู่ หมายไม้หาหลังครับผม มาครับผม มาลุ้นกันหลังแรกครับ หมายน้องนี่สิหมานบ่ครับพี่น้อง น้องนี่มันบ่หกมันเป็นแปลนครับมันบ่ค่อยมีกุ้ง หาหลังครับใส่น้องนี่ มาลุ้นน้ำกันครับผม อู้หมานอยู่ครับพี่น้องพอมีเต้นอยู่ครับ แต่บ่ค่อยหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวกันนะครับ นี่ครับผม ไปครับลุ้นหลัง ต่อไปครับผม มาครับลุ้นหลังที่สองครับผม อยู่หลังอยู่ หนองไม้ครับ เป็นหลังที่ โอ้บ่ค่อยหลายปานใดครับพี่น้อง นี่ครับ ไปครับไปลุ้นกันต่อหลังที่สามครับผม มาครับหลังที่สามโอ้โอ้ มัน ลมหลายครับน้องนี่แล้วบ่อยากใส่ เข่าอยู่ครับพี่น้อง เข้าแต่บ่ค่อยหลายครับ หน่อยเดียวครับผม ไปครับยังอีกสองหลัง นะครับหลังที่สี่ครับผม มีอยู่ครับผม หลังที่สี่ ไปครับลุ้นกันต่อหลังที่ห้าครับผม นะครับ หลังที่ห้า หลังเดียวนี่แหละครับ ใส่อยู่น้องนี่หาหลังครับผม โอ้มีอยู่ครับพี่น้องแต่บ่หลาย มีหน่อยเดียวครับผม ไปครับไปรอตอนสรุปผลงานครับผม เมิดแล้วครับสามสิบหลังใส่น้องนี่หาหลังครับผมนี่ ไปครับรอตอนสรุปผลงานเด้อครับผม มาครับพี่น้องมาสรุปผลงานครับผมมื้อนี้ว่าจะได้หลายส่ำใด แต่ว่ากับหมานคือเก่าแล้วครับพี่น้อง กับหมานคือเก่าแล้วครับผม ผมก็เทไก่สิเบิดแน่แล้วนะครับ นี่เหลืออยู่สามสี่หลังครับผมหมานอยู่ครับมื้อนี้ มีแต่หลังหลายๆอยู่ครับผมหลังต้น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 อยู่ มีหน่อยแน่หลายแน่ครับ แต่ส่วนหลายก็มีแต่ หลังหลายๆครับผม โอ้มือนี่หลายเติบครับผม กุ้งงามครับมือนี่ มีแต่กุ้งงามสมงามใหญ่ๆครับผม นะครับสรุปผลงานครับผม ก็สรุปผลงานมือนี้ครับผมก็ได้อยู่ เกือบเกือบกิโลหนึงคือเก่าแล้วครับผม มันหมานคือเก่าครับผมมีแต่กุ้ง งามๆครับมือนี้ กุ้งงามใหญ่ๆครับผม ส่วนคลิปนี้วิดีโอนี้ก็สิขอจบลงส่ำนี้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับสำหรับสำหรับการ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม ส่วนคลิปนี้วิดีโอนี้ก็สิขอจบลงส่ำนี้เด้อครับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม